สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งกับผมเจวรปัฐนะครับได้เวลามาติดตามหลังเกมฟุตบอลรีโวคัพหรือว่าลีกคัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งก็มีความเข้มข้นแตกต่างกันไปแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเกมบิ๊กแมตช์นะครับในรอบนี้เพราะว่าในรอบนี้เนี่ยเขายังให้สิทธิ์กับทีมที่อยู่ในลีกต่ำกว่าเป็นเจ้าบ้านไปก่อนเหมือนเดิมเพื่อสร้างกระแสนะครับให้ทีมเล็กๆได้มีโอกาสได้ต้อนรับทีมใหญ่แล้วก็มีซูเปอร์สตาร์ไปเยือนทำให้แฟนฟุตบอลนั้นได้ดูนักเตะทีมชาติลงแข่งขันได้ดูตัวต่างชาติดีๆที่คุณเคยได้เห็นในการถ่ายทอดสดฟุตบอลและก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะกับคนในท้องถิ่นรวมถึงเด็กๆด้วยนะครับการแข่งขันจะเป็นยังไงสรุปให้ทุกคู่นะครับเท่าที่จะทำได้อยู่แล้วเพราะว่ามีการถ่ายทอดให้ดูกันถึง8คู่นะครับในรอบนี้ซึ่งสูงสุดอยู่แล้วสำหรับการถ่ายทอดในแต่ละครั้งซึ่งถ้าเกิดมันเข้าไปในรอบที่ลึกขึ้นเนี่ยนะครับอย่างน้อยรอบ16ทีมเนี่ยคุณดูครบทุกคู่แน่เพราะว่า16ทีมมันแข่งกันก็รวมแล้วเป็น8คู่พอดีรอบนี้ก็ดูคู่ไฮไลท์ที่จะมีการถ่ายทอดให้ได้เห็นกันนะครับหลายคนดูไปแล้วอาจจะเก็บตกในนี้ได้ในคลิปนี้นะครับแล้วก็นี่เลยครับฝากด้วยสินค้าของทางโกหมึกนะครับก็มีหลากหลายแพ็กเกจอันนี้ก็ยังซื้อได้นะครับถึงวันที่1มกราคมก็เน้นย้ำว่าถ้าจะซื้อสำหรับ อัลมอนด์นะครับก็มี2อย่างมีอบเคลือบคาราเมลกับอบเกลือนะครับ2อย่างนี้ซื้อได้ที่โลตัสเท่านั้นนะครับเฉพาะ2ซองข้างหน้านี้ผมหยิบให้เลย โลตัสถึง1มกราคมซองละ29บาทนะครับจากราคาเต็ม35บาทหมดจากโปรวันที่1มกราคมขึ้นเป็น35บาทราคาเต็มส่วนที่เหลือนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่กับเราอยู่แล้ว สำหรับเมล็ดมะม่วง รสมะพร้าวนะครับเมล็ดมะม่วงอบอันนี้ก็ซื้อได้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าจะมีทั้ง 7-Eleven มีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็กูเม่มาร์เก็ตนะครับที่เหลือด้านหลังโอ้โหจริงมันมีอีกเยอะเลยหมึกคาราเกะนะครับหมึกหยอง หมึกหยอง นะครับก็ถือว่าเป็น original ของทางโกหมึกอยู่แล้วนะครับซื้อเก็บไว้นะครับเอาไว้กินเวลาอยู่กับครอบครัวสังสรรค์หรือแม้แต่เชียร์ชมกีฬาจะเป็นฟุตบอลหรือกีฬาในประเภทอื่นด้วยนะครับเริ่มที่คู่แรกกันครับ
โกหมึกหยอง
โกหมึกหยอง
ปลาหมึกแท้ย่างจนหอมรสจัดจ้านหยองนุ่มแซ่บซีดเคี้ยวหนึบโกหมึกหยองยังมีโกหมึกหมึกอบกรอบปรุงรสและอีกหลายรสต้องลอง
คู่แรกไปดูอุดรยูไนเต็ดทีมอันดับ 7 ของไทยลีก 3 โซนอีสานนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์เก่ารายการนี้อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็โหเตะในช่วงบ่าย 3 โมงกว่าแล้วครับอากาศค่อนข้างร้อนสำหรับอุดรในยุคนี้มีอรรถพงศ์สิริพักษ์เป็นกุนซือใหญ่และก็ยังคงเป็นทีมในเครือของหนองบัวพิชยะนะครับซึ่งผู้เล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวผสมผสานของนักเตะหนองบัวเก่ารวมถึงลำปางนะครับทั้งรักพงษ์ชูเมืองอันเดรคูตินโญ่และก็กิติพงษ์ปลื้มใจซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นของปราสาทสายฟ้าในปี 2014 นำทัพนะครับส่วนอาเธอร์ปาปาสกุนซือของบุรีรัมย์ใช้ 11 คนแรกนะครับมีนพพลละครพลเป็นผู้รักษาประตูเสกสรรราตรีคิมมีฮยอกธวัชชัยอินประโคนชิติพัฒน์แทนกลางสุพรปีนกาตาโพลีออนเจมส์พีรดลฉ่ำรัศมีรัตนากรใหม่คามิธนกฤษโชติเมืองปักแล้วก็นิโคลาคาโดโซนะครับมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันเยอะพอสมควร บุรีรัมย์เนี่ยบุกนำก่อน2ลูกนะครับณัฐพลวิเศษชาติผู้เล่นของอุดรเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองในจังหวะเปิดเข้าไปของลีออนเจมส์นะครับนาทีที่6แล้วก็จุดโทษของนิโคลาคาโดโซนาทีที่13ก็ชัดเจนทั้ง2ประตูนะครับจากความผิดพลาดของแนวรับอุดรอย่างลูกจุดโทษเนี่ยก็กางแขนเล่นเนี่ยก็ 100% นะครับถึงแม้จะไม่มี VAR แต่ว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยเห็นอยู่แล้วครับแต่ขึ้นชื่อว่าบุรีรัมย์ในยุคนี้นะครับขนาดชุดหลักยังเสียประตูค่อนข้างง่ายในความผิดพลาดเรื่องของเกมรับฉะนั้นชุดผสมจะไปเหลืออะไรครับช่วงท้ายของครึ่งแรกเนี่ยกิติพงษ์ปลื้มใจมายิงประตูใส่ทีมเก่านะครับตีไข่แตกให้กับอุดรยูไล่มาเป็น 1-2 ในช่วง 45 นาทีแรกแล้วครึ่งหลังครับเซอร์ไพรส์เลยครับเพราะว่าเจ้าบ้านมาตีเสมอ 2-2 จากกิติพงษ์คนเดิมนาที 57 โหยิงทีมเก่า 2 ลูกเลยนะครับลักษณะในการได้ประตูเนี่ยโดนแทงทะลุช่องนะครับแล้วก็โดนเล่นงานหลังลายเกมรับอีกแล้วนะครับก่อนที่ปราสาทสายฟ้าจะมาหากินได้จากพวกลูก set play แล้วก็ลูกเปิดด้านข้างลูกเตะมุมนะครับแล้วก็เป็นคิมมินฮยอกที่รับหน้าที่หวดลูกนี้เข้าไปนำ 3-2 นะครับนาที 75 แล้วก็ท้ายเกมนาที 89 บุรีรัมย์มาได้จุดโทษที่ 2 ในเกมนี้และก็เป็นพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับที่ยิงประตูปิดท้ายให้ปราสาทสายฟ้าบุกชนะ 4-2 นะครับมีเสียวเหมือนกันนะครับเพราะว่ากว่าจะมาได้ประตูขึ้นนำเนี่ยก็ต้องรอถึงนาทีที่ 75 ในช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะครับกับ 2 ประตูหลังก็บอกได้เลยว่าโอกาสยิงในเกมนี้ของบุรีรัมย์เนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ19 ครั้งแต่ว่ายิงเข้ากรอบได้เพียงแค่ 6 ครั้งยังดีนะครับที่มันเปลี่ยนเป็นประตูได้ถึง 4 ลูกส่วนที่ยิงไม่เข้ากรอบเนี่ยมีมากถึง 13 ครั้งก็คือไม่ติดบล็อกเลยนะครับส่วนโอกาสยิงของอุดรยูไนเต็ดมี 7 ครั้งเข้ากรอบ 4 ได้มา 2 ลูกแล้วก็มียิงไม่เข้ากรอบอีก 3 ครั้งถือว่าสอบผ่านมากๆสำหรับเจ้าบ้านนะครับเพราะเป็นทีมในระดับไทยลีก 3 แล้วก็ไม่ใช่ยักษ์ใหญ่อะไรนะครับแต่เล่นกับบุรีรัมย์ถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับสู้ได้ไม่เป็นรองฉะนั้น 2 ประเด็นที่ผมตั้งข้อสังเกตคือ 1 อากาศร้อนบุรีรัมย์ไม่ชินหรือเปล่ากับผู้เล่นต่างชาติหลายคนและก็ 2 สภาพสนามหรือองค์ประกอบต่างๆเนี่ยแน่นอนทีมในลีกต่ำกว่าเนี่ยยังไงก็สู้ทีมในลีกใหญ่กว่าไม่ได้ในเรื่องของมาตรฐานนะครับในเรื่องการจัดการแข่งขันมาตรฐานทีมแต่นี่แหละครับคือเสน่ห์ฟุตบอลที่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณดูบอลอังกฤษในรายการ FA คัพหรือบอลถ้วยรายการต่างๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าบางทีไปเจอทีมนอกลีกหรือว่าทีมที่อยู่ในลีกต่ำกว่าเนี่ยเขาจะสู้ด้วยวิธีการแบบนี้สภาพสนามแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องผ่านไปได้ถ้าคุณจะเก่งคุณต้องเก่งทุกที่แต่ได้รูปเกมนะครับถ้าตัดเรื่องของสนามออกไปเรื่องของสภาพอากาศออกไปเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า อุดรเนี่ยมีวิธีการในการจัดการกับบุรีรัมย์ได้ดีมากๆเพราะคุณภาพของทีมงานโค้ชด้วยแล้วก็ตัวของผู้เล่นด้วยเนี่ยเขาถ่ายทอดระบบกันมาจากโครงสร้างของกลุ่มพิชยะซึ่งนักเตะพวกนี้ก็จะมีโอกาสเข้าเข้าออกออกส่งต่อไปถึงลำปางส่งต่อไปถึงหนองบัวพิชยะซึ่งกลุ่มนี้อาจจะไม่ใช่เกรดหัวกะทินะครับแต่พร้อมจะพัฒนาขึ้นไปแน่นอนเหมือนที่เด็กลำปาง FC ชุดเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก1ก็มาจากอุดรยูไนเต็ดนะครับตอนที่รวมตัวกันและก็ถูกยกชุดไปเล่นให้กับลำปางพอลำปางตกชั้นก็ถูกยกชุดไปเล่นให้กับหนองบัวพิชยะแล้วก็ปั้นลำปางขึ้นมาใหม่มันก็เป็นสารระบบแบบนี้นะครับซึ่งอาจจะมองว่าเป็นแนวคิดที่ไม่ยั่งยืนไม่เหมือนการสร้างเยาวชนและก็ผลักดันขึ้นมาสู่สโมสรแต่ในความเป็นจริงครับฟุตบอลไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ยั่งยืนแบบนั้นเหมือนที่เราอยากให้เป็นกับฟุตบอลนอกสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือการเอาผู้เล่นมาเล่นในลีกที่คุณภาพและให้มีเกมการแข่งขันที่เข้มข้นก็ยังดีกว่าเกมอุ่นเครื่องฉะนั้นการเล่นในลีกรองไม่ว่าจะเป็นลีก2ลีก3ขอให้เล่นต่อเนื่องก็ชี้ชัดนะครับว่าบัวเองเนี่ยไม่ได้ขาดผู้เล่นเลยนะครับสำหรับการที่จะกลับมาเล่นในลีกสูงสุดซึ่งโอเคแหละอาจจะไม่มีตัวดีกรีทีมชาติผู้เล่นดาวดังแต่อย่างน้อยครับพวกเขาได้ผู้เล่นคุณภาพที่ขึ้นมาเป็นระบบทีมเวิร์คตัดมาที่บุรีรัมย์บ้างนะครับโดยฟอร์มแล้วก็วิธีการในช่วงที่ผ่านมาผมว่าเกมรุกเนี่ยมันก็มีความหลากหลายในเรื่องของการเคลื่อนที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเวลาเสียบอลเนี่ยคู่ต่อสู้จะรู้เลยว่าต้องโจมตีบุรีรัมย์ยังไงเพราะจะมีการหมุนตำแหน่งกันไม่ตายตัวซึ่งมันทำให้มีช่องโหว่ในบางจุดแล้วของพวกนี้มันหาดูได้ไม่ยากเพราะบุรีรัมย์เนี่ยไปแข่งในรายการไหนก็มีการถ่ายทอดสดดังนั้นการสเกลการเจาะข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วยิ่งมีแผลเดิมๆซ้ำๆไม่ได้ถูกแก้ไขก็สังเกตได้ว่าบุรีรัมย์ก็มักจะเสียประตูอยู่ไม่กี่จุดนะครับเช่นการเปิดจากด้านข้างแล้วก็เสียประตูโดยเฉพาะลูกเสาแรกแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับคือการโดนแทงทะลุหลังลายไม่ว่าจะเป็นบอลโด่งหรือว่าเป็นบอลแทงทะลุช่องนะครับซึ่งการเสียประตูให้กับอุดรเนี่ยก็ฟ้องชัดนะครับว่าลูกแบบนี้จุดอ่อนแบบนี้มันไม่ได้หายไปในยุคของอาร์เธอร์ปาปาสในขณะที่เกมรุกเองถ้าใช้โอกาสไม่เปลืองยิงเข้าก็สามารถปิดจ็อบชนะได้แต่เกมรับเมื่อไหร่ก็ตามถ้ายังไม่ใช่ตัวตนของบุรีรัมย์ที่ผมเคยเห็นคือเหนียวแน่นและเสียประตูยากคุณไม่มีทางที่จะกลับมาติดเครื่องง่ายๆเหมือนที่เราเคยเห็นในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเพราะบุรีรัมย์เนี่ยพื้นฐานของพวกเขาไม่ใช่ทีมที่ยิงประตูได้เยอะนะครับมันเริ่มต้นจากการไม่เสียประตูก่อนแล้วเมื่อเกมรับอุ่นใจเกมรุกจะทำงานเต็มที่เรื่องของการแก้ตัวผู้เล่นเกมรุกตัวผู้เล่นใหม่เนี่ยมาแล้วนะครับถ้าเฉียบคมกับชุดเดิมทุกอย่างก็จบแต่ถ้าเกิดกองหลังไม่ดีจะเอาชนะคู่แข่งแบบขาดลอยเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแน่นอนนะครับยังไงก็ไปกำลังใจให้นะครับกับการเสริมทัพในครั้งนี้ของบุรีรัมย์ก็มีผู้เล่นใหม่มาเติมเต็มแล้วนะครับเจฟเฟอร์สันทาบินัสก็เห็นอยู่แล้วในเกมกับทางเมืองทองนะครับซึ่งก็คงมาซ้อมกับทีมล่วงหน้าแล้วนะครับส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยเดี๋ยวคงจะเดินทางมาซึ่งก็กลับไปใช้บราซิลเหมือนเดิมเดี๋ยวตลาดซื้อขายเราก็สรุปให้ฟังกันนะครับเพราะว่าณตรงนี้เนี่ยเราคงเห็นอยู่แล้วว่าใคร ที่มีโอกาสไม่ได้ไปต่อกับบุรีรัมย์และบุรีรัมย์เป็นทีมที่ขยับล่วงหน้าเร็วแต่ไม่ได้หมายความว่าเอาผู้เล่นใหม่มาแล้วทีมจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือมันต้องใช้เวลาปรับจูนทีมอยู่ดีครับก็ลุ้นกันไปสำหรับปราสาทสายฟ้าในฤดูกาลนี้นะครับกับการเปลี่ยนแปลงและตัดสินใจของบอร์ดบริหารแน่นอนแหละครับมันเป็นความเหนื่อยแต่บุรีรัมย์ก็ผ่านไปได้เสมออยู่ที่ว่ามันจะใช้เวลาสั้นหรือยาวเท่านั้นเองแล้วคุณสามารถรองรับกับความเจ็บปวดได้ไหมที่ทีมไม่ประสบความสำเร็จเพราะที่ผ่านมาคุณตั้งเป้าสูงในทุกๆฤดูกาลนะครับไปตอนที่คู่ของ BG ปทุมไปเยือนทางสมุทรสาครซิตี้ในไทยลีก3นะครับก็เป็นเกมที่สมุทรสาครเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงกุนซือนะครับหลังจากแยกทางด่วนๆแบบงงๆเงียบๆไม่มีโค้ชโจ้5หลาสรายุทธชัยคำดีทำทีมแล้วนะครับก่อนนี้มีข่าวว่าจะได้เจอทีมเก่าเพราะว่าตอนประกบคู่ออกมาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจในรอบนี้นะครับเพราะเป็นอดีตผู้เล่นของบางกอกกลาสซึ่งใช้ชื่อ BG ปทุมในปัจจุบันก็เอาโค้ชใหญ่นินวงอดีตกุนซือผู้พาดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเลื่อนชั้นจากไทยลีก3สู่ไทยลีก2มาเปิดตัวคุมทีมก่อนเกมน่าจะวัน2วันได้นะครับอันดับในตารางคะแนนของไทยลีก3โซนกรุงเทพเนี่ยพวกเขาก็อยู่อันดับ4นะครับส่วนแรบบิทเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงในไทยลีก1นะขนาดนี้จอมเก๋าของเจ้าถิ่นก็อาทิตย์สุนทรพิษนะครับเป็นกัปตันทีมรวมถึงปฏิภาณปิ่นเสริมสุศรีอดีตเยาวชน19ปีทีมชาติไทยและเอกลาภหานพานิชกิจอดีตแข้งไทยลีกของราชบุรีส่วน BG เสียตัวจริงของโค้ชธงนะครับยังไม่มีชนาธิปสงกระสินที่บาดเจ็บและอีกอร์เซกเยฟกับธีรศิลป์แดงดาที่ยังไม่ได้ลงเป็น11คนแรกนะครับดังนั้นชุดสตาร์ทแรกของเดอะแรบบิทมีกิติพงษ์ภูแถวเชือกเป็นผู้รักษาประตูกองหลังมีชินภัทรลีออเรนาโตเคลิชอภิสิทธิ์โสรดาและจักรพันธ์ไพรสุวรรณรวมถึงสันติภาพจันง่อมส่วนกองกลางนะครับฉัตรมงคลทองคีรีเฟดดี้อาวาเรสและพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลกองหน้าเป็นดานิโลอาเวสกับเจรบสัมเภาดีครับครึ่งแรกเนี่ยสมุทรสาครสวนกลับเร็วอาทิตย์บัวงามได้จังหวะคืนบอลไปหน้าหัวกะโหลกให้อาทิตย์สุนทรพิษเติมขึ้นมาแล้วก็ยิงอัดหักข้อลูกนี้นะครับเสียบเสาแรกเจ้าถิ่นออกนำและก็จบ45นาทีแรกด้วยสกอร์นี้นะครับจากนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งหลัง BG มีการเปลี่ยนตัวครับคือทุกครั้งที่ BG ผลการแข่งขันไม่ได้เนี่ยนะครับระบบของเขาจะรวนทันทีและต้องใช้ผู้เล่นที่มีคุณภาพมาจัดการในสถานการณ์ครอบครองบอลและใช้ความคุ้นเคยในการเล่นร่วมกันก็ส่งมาเลยครับสารัชอยู่เย็นธีรศิลป์แดงดาวัฒนากรสวัสดิ์ละครก็จะปรับแทนที่ของอภิสิทธิ์โสรดาสารัชก็แทนฉัตรมงคลแล้วก็กองหน้าเจนรบเนี่ยถูกพี่มุ้ยนะครับลงไปแทนที่เดินเครื่องบุกเข้าใส่ครับจนมาได้จุดโทษไดโลอเวสเนี่ยไปโดนสันติภาพบุญเกลี้ยงนะครับร่วมในเขตโทษก็เป็นธีรศิลป์ครับซัดไม่พลาด BG 1-1 นะครับนาที 55 จากนั้นเดอะแรบบิทไม่เผาเกมนะครับก็เร่งต่อเพื่อให้มันปิดจ็อบภายใน 90 นาทีไม่งั้นเนี่ยสุดสัปดาห์มีเหนื่อยนะครับใครต่อเวลานี้บอกเลยว่าโอ้โหเป่าปากแน่นอนนะครับซึ่งนาที 59 เนี่ยสารัชก็แทงให้กับดานิโลนะครับหลุดไปซัดจ่อ ก็แซงนำ 2-1 ก่อนที่อีก 3 นาทีไดโลนะครับไปเก็บตกทางฝั่งขวาแล้วก็เปิดให้กับชินภัทรลีออสอดขึ้นมาหม่งหนีห่าง 3-1 เริ่มสบายใจท้ายเกมนะครับผ่อนเกมลงไปแต่ยังได้ประตูปิดท้ายเป็น 4-1 นาที 74 จากจังหวะที่วัฒนากรวางให้กับดานิโลนะครับพาบอลหนีไปแล้วก็กดเรียดเลยครับหน้ากรอบเขตโทษปิดจ็อบให้ BG ชนะ 4-1 นะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ต่อไปโอกาสยิงของ BG ปทุมเนี่ยนะ18 ครั้งยิงเข้ากรอบไป 11 ครั้งได้มา 4 ลูกส่วนยิงไม่เข้ากรอบ 7 ครั้งขณะที่สมุทรสาครโอกาสยิง 9 ครั้งเข้ากรอบ 4 ได้ประตู 1 และก็ยิงไม่เข้ากรอบอีก 5 ครั้งนะครับคู่นี้ก็ชี้วัดผมคงมองว่าระบบการเล่นเนี่ยเอาจริงๆสถานการณ์ในการครอบครองบอลเนี่ยเป็น BG อยู่แล้วนะครับแต่วิธีการเข้าทำเนี่ย เอาตรงๆก็ยังไม่ถึงขนาดหลากหลายมากก็ใช้คุณภาพของผู้เล่นใช้คลาสของนักเตะระดับดีกรีทีมชาตินี่แหละครับในการแก้ไขสถานการณ์แล้วก็เอาตัวรอดไปได้ก่อนบอลแบบนี้น่ากลัวนะครับคืออาจจะไม่ได้ดูลงตัวแล้วก็เก่งกาจมากสถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมีอะไรให้ลุ้นกันตลอดซึ่ง BG ในยุคโค้ชธงเนี่ยเหลืออย่างเดียวครับถ้าเล่นดีทั้ง2ครึ่งได้นะครับโหจะเป็นอะไรที่ลงตัวมากกว่านี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จัดผู้เล่นในสไตล์ที่อาจจะกักไปสักนิดนึงอาจจะเก็บพลังงานไปเล่นครึ่งหลังหรือว่าช่วงแรกเนี่ยต้องการผลการแข่งขันคือครอบครองบอลไม่เสียประตูและพอเวลาเสียประตูจะกลับมาแก้คืนเนี่ยบางครั้งเสียไป2ลูกมันก็กลับมาได้ยากบางเกมกลับมาได้ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะตอนนี้นะครับที่เห็นชัดเจนเลยคือเรื่องของความฟิตผู้เล่น BG ดีขึ้นมากๆมันเลยทำให้ที่ผ่านมาเนี่ยถูกตั้งคำถามว่าทำไมนักเตะ BG เดินแล้วหลังจากที่อันเดอร์สันโค้ชฟิตเนสนะครับมาทำโปรแกรมให้ในช่วงมาสักเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือผู้เล่นถ้ามีแรงเนี่ยมันทำอะไรได้ดีขึ้นแต่ว่ารูปแบบณตอนนี้ก็ยังเป็นคำถามอยู่ว่าการยกระดับไปเล่นในเกมใหญ่ๆใน ACL เนี่ยก็พอเห็นภาพอยู่นะครับว่ามันยังไม่เข้มข้นมากพอแต่พอในลีกเนี่ยส่วนใหญ่ BG ได้ครอบครองบอลอยู่แล้วก็พอจะเอาตัวรอดได้ก็เลยน่าสนใจว่าถ้าเมื่อไหร่ความฟิตถึงตามที่โค้ชธงอยากจะให้เล่นเกม High Pressing แดนบนเนี่ยแล้วมันสามารถทำได้แบบต่อเนื่องมากกว่านี้นะครับคือตอนนี้เริ่มมีบางสถานการณ์ที่ทำได้บ้างแล้วแต่ร่างกายมันยังไม่ตอบรับกับแท็กติกสักเท่าไหร่แต่เรื่องของคุณภาพผู้เล่นเนี่ยผมเชื่อว่าสามารถทำแบบนั้นได้แน่นอนก็เหมือนขับไปซ่อมไปนะครับ BG ปทุมเพราะว่าโค้ชธงเองเนี่ยทำคอนเซ็ปต์ pre-season ไว้อีกแบบนึงและก็มาเปลี่ยนหน้างานหลังจากเกมเสมอเทโรในไทยลีกเกมแรกและมันก็ค่อยๆแต่งตัวซ่อมแซมตัวเองไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องดูการเติมเต็มผู้เล่นในช่วงเลข2ด้วยว่าเอาจริงเอาจังแค่ไหนแล้วแก้ปัญหาถูกจุดหรือเปล่ากับสิ่งที่ตัวเองขาดเพราะผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายังไง BG ก็ต้องมีปีกธรรมชาติเพราะสถานการณ์ด้านข้างเล่นวิงแบ็กตัวเดียวไม่เพียงพอเพราะตัวริมเส้นด้านข้างของ BG วัดกับทีมใหญ่ยังเป็นรองทุกทีมเน้นนะครับวัดกับทีมใหญ่สถานการณ์ในการเอาตัวรอดตอนนี้ กลางกับหน้าคือจุดที่เป็นจุดแข็งของ BG ปทุมนะครับส่วนแบงคอกครับไปเยือนทางมหาสารคาม FC ครับทีมในไทยลีก3นะครับซึ่งก็อยู่อันดับ3ของโซนอีสานที่แบงคอกเป็นจ่าฝูงไทยลีกณขนาดนี้นะครับโค้ชแบนทศตวรรณศรีปัน rotation นักเตะเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีเพียงแค่สุพรรณทองสงที่ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวหลักส่วนมหาสารคามครับมีผู้เล่นที่ชื่อชั้นดีอย่างปิยวัฒน์อินทรพิมพ์นะครับซึ่งก็เคยเป็นประตูของขอนแก่น FC ในชุดลีกสูงสุดมีรามอนโรดริเกซแล้วก็วันนิใจแสนนะครับลงเป็น11ตัวแรกส่วน11ตัวของแข้งเทพมีมรุตเมฆบูสิกมาเนลทอมเบียวิสรุตอิมอุระทัศนพงษ์หมวดดารักษ์ชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์ชดานันท์ป้อมบุปผาชยธรเทพสุวรรณวรวันชัยจารุนงคราสุพันธ์ทองสงและก็อามาดูสุคุน่ารวมถึงบุญทวีเทพพวงศ์นะครับ เริ่มต้นเกมมาก็อาจจะใช้เวลานิดนึงก่อนที่ BU จะได้ประตูนาที 23 นะครับเชียร์วัฒน์เนี่ยได้บอลทางฝั่งซ้ายแล้วก็โซโล่เดี่ยวเข้าไปปั่นด้วยขวาลูกนี้สวยนะครับขึ้นนำเจ้าถิ่นไปและจบครึ่งแรก BU นำลูกเดียวก่อนที่ครึ่งหลังประตูนี้มาถูกเวลาครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์นะครับเปิดให้กับเชียร์นันท์ก็ยิงไปแบบไม่จับเลยนะครับนาที 55 พอนำ 2-0 เนี่ยเกมก็เลยกลายเป็นว่าเข้าทาง BU พวกเขาเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าตัวผู้เล่นที่กระจัดกระจายกันเนี่ยไม่ใช่ตัวหลักเนี่ยนะครับพอเวลามารวมตัวในเกมการแข่งขันจริงเนี่ยเขาอาจจะได้ฝึกซ้อมกันบ้างในการลงอุ่นเครื่องลงทีมกับสโมสรอื่นๆในช่วงการซ้อมต่อสัปดาห์แต่พอเจอความเข้มข้นความกดดันแบบนี้เนี่ย มีผู้เล่นใหม่ที่เป็นเด็กนะครับที่เพิ่งจะก้าวขึ้นมาแล้วมีโอกาสได้เล่นเกมอาจจะไม่ต่อเนื่องอย่างชยธรเทพสุวรรณวรเนี่ยเขาก็ต้องการนะครับช่วงเวลาในการเรียกความมั่นใจแล้วพอนำ 2-0 เนี่ยหลังจากนั้นดูผ่อนคลายมากขึ้นนะครับก่อนในท้ายเกมอานนท์อมรเลิศศักดิ์จะลากเข้าไปริมเส้นแล้วจ่ายบอลให้กับอามาดูซูคูน่าลูกนี้แก้สถานการณ์ได้ดีนะครับดึงหลบทีเดียว2คนแล้วจิ้มเข้าไปนาที 84 3-0 นะครับก็ไม่มีอะไรที่ต้องพลิกความคาดหมายสำหรับคู่นี้ BU ก็เข้ารอบแบบสบายๆและเพิ่มความมั่นใจในเรื่องของตัวผู้เล่นสำรองที่ผมยังมีคำถามมาทางโค้ชแบนว่าจะสามารถทำยังไงให้ระยะห่างระหว่างตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยมันใช้งานแล้วกลมกล่อมแทบจะเท่ากันวันนี้ตอบคำถามได้ดีแล้วนะครับว่า rotation สำหรับ BU ในยุคโค้ชแบนได้เริ่มขึ้นแล้วแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับถ้าสามารถทำได้แบบนี้ยืนระยะได้ยาวๆแต่ก็ยืนยันว่ายังไงต้องเสริมผู้เล่นเลข2แน่นอนกั้นใจหน่อยนะครับเพราะเป็นปีที่สำคัญมากๆถ้าเกิดคุณไม่เสริมสู้กับบรรดาบุรีรัมย์ BG ท่าเรือหรือว่าทีมอื่นๆคุณจะเสียใจไปอีกหลายปีเพราะเป็นปีที่คุณใกล้เคียงกับความสำเร็จมากที่สุดก็ต้องฝากทางคุณกระจรเจรวานนท์ด้วยนะครับพอทุ่มในยุคมาโน่มาเยอะแล้วนี่แหละครับคือยุคที่สมควรกลับมาทุ่มอีกครั้งหนึ่งลองสักเลข2เลขเดียวเดี๋ยวรู้ครับโอกาสของ BU 18 ครั้งเข้ากรอบ10ได้3ลูกนะครับและยิงไม่เข้ากรอบอีก8ส่วนมหาสารคามยิง7ครั้งเข้ากรอบ4และยิงไม่เข้ากรอบไป3ครับต่อที่การท่าเรือครับบุกไปชนะบางกอก FC ทีมจากไทยลีก 3 ซึ่งเป็นจ่าฝูงของโซนกรุงเทพนะครับส่วนท่าเรือเนี่ยเป็นทีมอันดับ 3 ในไทยลีก 1 ณขณะนี้ด้วยสกอร์ขาดลอย 6-1 นะครับกุนซือของบางกอก FC คือกฤษณะสายกระสินนะครับส่งตัวเก่าอย่างสยะโคชิมะศักดาคุ้มกันภัทรพลคำสุขโคชิโอคุโบะแล้วก็ดูดูลีมานะครับส่วนรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคหรือโค้ชอ้นส่ง11คนแรกของสิงห์เจ้าท่าสุเมธีโคกโพเฝ้าเสาสุปนันท์บุรีรัตน์ฟันปูโตรสเฉลิมศักดิ์อักขีชานุกูลการินปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เควินดิโรมรามชาลีคาฟบารอสทาเดลี่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญและธนาสิทธิ์สิริพลานะครับก็ปนชุดใหญ่แล้วก็มีผสมสำรองบางคนซึ่งชื่อชั้นของสำรองท่าเรือเนี่ยพร้อมจะเป็นตัวจริงของหลายๆทีมอยู่แล้วล่ะครับสิงห์เจ้าท่าได้ประตูจากธนาสิทธิ์สิริพลานาทีที่9ชานุกูลการินนาที43เควินดิโรมรามนาที47บาลอสทาเดลี่นาที49แล้วก็นาที90+2บดินทร์ผาลานาที90ก็ดูประตูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับส่วนบางกอกเนี่ยตีเสมอ 1-1 กลับเข้าสู่เกมก่อนตรงนั้นที่เป็นสถานการณ์กดดันสถานการณ์เดียวของการท่าเรือจากประตูของ วิชยะพรประสาทนาทีที่10โค้ชอ้นเนี่ยก็ปิดจ็อบตรงนี้ไปได้นะครับชนะครั้งแรกในการคุมการท่าเรือหลังจากที่ทำไปก่อน2เกมในไทยลีก1เสมอ1และก็แพ้ไป1เสมอเชียงรายและแพ้ BG ปทุมนี่คือการชนะที่บอกได้เลยว่าอาจจะไม่ได้เพิ่มความมั่นใจให้กับโค้ชอ้นหรอกครับเพราะมันเป็นเกมที่ชนะผมก็บอกเลยว่ามันเสมอตัวหลังจากนี้แหละครับเป็นความกดดันอย่างแท้จริงในอีก3เกมของฟุตบอลไทยลีก1ซึ่งด้วยความเป็นวัฒนธรรมของการท่าเรือเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับกับสิ่งที่เป็นตัวตนของทางโค้ชอ้นก็ต้องดูแล้วครับว่าระบบของสโมสรจะกลืนกินตัวตนของโค้ชอ้นหรือโค้ชอ้นจะสู้กับมันและพยายามเปลี่ยนแปลงให้ได้ซึ่งผมบอกเลยนะครับบางครั้งมันต้องใช้เวลาค่อนข้างนานในการเปลี่ยนแปลงผลอย่างเดียวที่จะทำให้เกิดความเชื่อใจและความเชื่อถือสำหรับการท่าเรือที่มีต่อโค้ชคือการต้องชนะไปเรื่อยๆเท่านั้นซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆในเกมฟุตบอลผมเชื่อว่าโค้ชอ้นเองเนี่ยไม่ได้ถอดใจหรอกครับกับการที่จะรับผิดชอบกับผลงานที่มันไม่ดีแต่เขารู้ดีครับว่าตอนนี้เขาต้องสู้กับอะไรบ้างทั้งเรื่องความกดดันจากความคาดหวังของแฟนบอลความกดดันของผู้บริหารที่ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นว่าโค้ชอ้นเป็นกุนซือที่มีฝีมือแต่เวทีนี้ไม่มีคำว่าง่ายแน่นอนฉะนั้น3เกมหลังจากนี้ในศึกไทยลีก1จับตาดูสถานการณ์ทางโค้ชอ้นให้ดีนะครับเพราะขึ้นชื่อว่าฟุตบอลไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับปิดท้ายคู่นี้ที่นำไฮไลท์มาให้ดูนะครับก็คือเมืองทองครับบุกชนะลำปางทีมในไทยลีก2ไป4-1นะครับเจ้าถิ่นลำปางเนี่ยอยู่อันดับ11จากไทยลีก2เปิดบ้านเจอกับแชมป์บอลถ้วยรายการนี้2สมัยนะครับในฤดูกาล2016 กับ 2017 ก็มีเป็นแชมป์ร่วม1ครั้งนะครับซึ่งเมืองทองปัจจุบันอยู่อันดับ11ของตารางในไทยลีก1ครับลำปางนะครับก็มีกุนซืออย่างทางกิตชัยวงศิมครับเป็นโค้ชใหญ่ใช้ตัวไทยลีกสู้กับทางเมืองทองเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชัดชนใจรังสีซีเกตหมาดปูเตะมีโชคมหาสารนุกูลและก็ชาตรีรัตนวงศ์รวมถึงเลโอซานโตสอดีตแนวรับของหนองบัวพิชยะนะครับเซตตัวแรกของเมืองทองกันบ้างโค้ชมิลอสโยซิกแล้วก็อุทัยบุญเหมาะนะครับส่งกรกฎพิพัฒน์นัดดาเฝ้าเสา สวิตไปพรมราชชยพลซับมาธีรพัฒน์เลาหบุตรสมวุฒิไครควรธีรพลเยาะเย้ยเจริญศักดิ์วงกรวีรเทพป้อมพันธ์พิชาอุทราวิลเลียมป๊อปและสเตฟานเชโปวิชก็คงจะเป็นชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันของเมืองทองนะครับเนื่องจากว่าคุณภาพของผู้เล่นเยาวชนเนี่ยจริงพร้อมจะขึ้นมาแต่เกมแห่งความกดดันยังไงก็คงจะเสี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าผลงานในบอลถ้วยก็เป็นสิ่งที่เมืองทองหวังลึกๆเหมือนกันนาทีที่4ครับเมืองทองขึ้นนำเร็วตรงนี้คลายความกดดันไปได้เยอะนะครับวีรเทพป้อมพันธ์เตะจุดพลุจากแดนตัวเองไปครับแล้วก็ทางชัชชวนใจรังสีเนี่ยโขกสกัดบอลไม่ดีก็ไปตกใส่สเตฟานเชโปวิชยิงง่ายๆนะครับ ครึ่งแรกนำ 1-0 จากนั้นครึ่งหลังโอ้ลูกนี้ต้องยอมนะครับแล้วก็บอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นเขาเจริญศักดิ์วงกรนะครับซัดสุดสวยเลยเป็นคนที่ยิงบอลเต็มเท้าได้ดีมากๆนะครับกิติศักดิ์มูสวัสดิ์นี่หมดปัญญาในการเซฟก็ขึ้นนำนะครับแล้วก็ลูกที่3ครับเป็นสเตฟานเชโปวิชนาที69นะครับก็ซัดลูก2ของตัวเองในเกมนี้ลูก4ครับนาที83จากจังหวะที่คณะคำยกเนี่ยยิงไปโดนชัดชนใจรังสีเข้าไปและก็นาที90ลำปางครับได้ประตู ตีไข่แตกนะครับปลอบใจจากการซัดสุดสวยของชาตรีรัตนวงศ์นะครับจบเกมก็แพ้ไป1-4โอกาสยิงของเมืองทอง14ครั้งยิงเข้ากรอบไป10ได้มา4ลูกส่วนโอกาสยิงของลำปาง10ครั้งนะครับเข้ากรอบ6ได้มา1ลูกและยิงไม่เข้ากรอบ4ครั้งผลในคู่ที่เหลือครับพรามแบงคอกจาก T3 แพ้สุโขทัย0-1 MH นครศรีนะครับจาก T3 แพ้ลำพูนบอริเออร์ไป0-3ราชนาวีจาก T3 แพ้ให้กับ PT ประจวบไป1-6นะครับโอ้โหกว่าจะหาชัยชนะได้ของโบซิด้าบันโดวิชเนี่ยก็คงต้องมาลุ้นจากพวกบอลถ้วยรายการนี้แหละครับแต่ในลีกเนี่ยยังหาชัยชนะไม่เจอเลยก็ต้องสู้กันต่อไปส่วน PT สตูล FC ทีมไทยลีก3นะครับเสมอกับนครปฐมยูไนเต็ด 0-0 และ PT สตูลชนะต่อเวลาไป 2-0 นะครับ เกษตรศาสตร์ FC จากไทยลีก2แพ้ตราดไป0-2หนองบัวพิชยะจากไทยลีก2แพ้ขอนแก่นยูไนเต็ด1-2บ้านค่ายยูไนเต็ดจากไทยลีก3แพ้สิงห์เชียงรายไป0-1สงขลา FC จากไทยลีก3ชนะโปลิสเทโรไป5-2ครับนครศรียูไนเต็ดจากไทยลีก2แพ้ราชบุรีไป0-2ชลบุรี FC ชนะสมุทรปราการซิตี้จากไทยลีก2ไป2-0และก็พัทยายูไนเต็ดจากไทยลีก2แพ้อุทัยธานีไป0-2นะครับสรุปมี2ทีมจากไทยลีก1ที่ตกรอบนั่นคือนครปฐมยูไนเต็ดแล้วก็โปลิสเทโรนะครับสรุป16ทีมสุดท้ายของรายการลีกคัพนะครับก็เป็นทีมจากไทยลีก1 14ทีมนะครับที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้มีบุรีรัมย์ BG แบงคอกท่าเรือเมืองทองสุโขทัยลำพูนประจวบตราดขอนแก่นยูไนเต็ดเชียงรายยูไนเต็ดราชบุรีชลบุรีและอุทัยธานีส่วนไทยลีก3ผ่านเข้ามา2ทีมคือสตูลและสงขลาส่วนไทยลีก2ผมไม่ได้พูดถึงเพราะว่าตกรอบเกลี้ยงเลยนะครับการจับสลากรายการนี้ในรอบ16ทีมจะมีขึ้นในวันอังคารที่20กุมภาพันธ์ปีหน้าเลยครับก็จะเริ่มแข่งขันกันอีกทีนึงกลับมาเตะ 13 มีนาคมปีหน้าครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการแข่งขันในรอบ 32 ทีมและผลของทุกคู่ที่ผมสรุปให้นะครับ เดี๋ยวก็กลับมาคุยกันใหม่นะครับกับฟุตบอลลีก แล้วก็ฟุตบอลถ้วยอีกหนึ่งรายการคือ FA ครับนะครับ ตอนนี้รอความชัดเจนว่าฝ่ายจัดจะมีการประกาศเมื่อไหร่นะครับว่าโควต้าสำหรับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชียในฤดูกาลหน้าเนี่ยสิทธิ์มันจะเป็นยังไงระหว่างแชมป์บอลถ้วยกับแชมป์ลีกแล้วโควต้าที่เหลือจะคิดกันยังไงนะครับยังต้องรอความชัดเจนซึ่งจริงแล้วไม่ควรเกิดขึ้นเพราะฟุตบอลลีกเนี่ยมันเตะกันจนจะครบครึ่งทางแล้วนะครับก็รอเหมือนกันลุ้นกันแต่ว่าฟุตบอลลีกครับเนี่ยอาจจะไม่ลุ้นโควต้าตรงนั้นนะครับก็ลุ้นเรื่องของเงินรางวัลไปเต็มๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปช่วงท้ายอย่าลืมนะครับใครดูคิดไซโค้งกด Subscribe ให้หน่อยนะครับเหลืออีกประมาณสักน่าจะไม่ถึง300 Subscribe แล้วจะก้าวเข้าสู่ 270,000 Subscribe นะครับยังไงขอให้กดกันมาเยอะนะครับเพื่อให้สิ้นปีนี้ถึง 300,000 Subscribe นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ